ไปโรงเรียนเราต้องไปโรงเรียนของเรา
ไม่อยากไปโรงเรียน
แต่เธอเป็นครู
โคครับ เข้ามาโรงเรียนของเราเถอะครับ บทบาทและหน้าที่ของครู ในยุคที่การศึกษาไม่ได้มีเป้าหมายเพียงแค่การสอบให้ผ่าน หรือมีคะแนนดีเท่านั้น ผู้ปกครองในยุคปัจจุบันมีความหวังต่อคุณครูมากขึ้น และลึกซึ้งกว่าที่เคย พวกเขาฝากความหวัง ความฝัน และอนาคตของลูกไว้ที่มือของคุณครู
บอกแล้วอย่ามาเป็นครู
คุณครูต้องถ่ายทอดความรู้ให้ลูกรู้จริงไม่ใช่ท่องจำ ใส่ใจดูแลเหมือนลูกของตน ปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรม เป็นแบบอย่างที่ดีในทุกด้าน เข้าใจและยอมรับความแตกต่างของเด็ก
สวัสดีค่ะ นั่งนั่งกราบไว้
ผมรู้ครับว่าครูเหนื่อย จากการที่โรงเรียนตระหนักถึงความสำคัญของนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มีนโยบาย เรียนดี มีความสุข ที่ลดภาระงานของครู นักเรียน และผู้ปกครอง นำไปสู่การศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต
สุขาดีมีความสุข เย้
ผมอยากให้ลองฟังพระบรมโชวาทของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ที่ว่า จะจุดเทียนส่องสว่างที่กลางป่า ไม่เลือกหน้าตาภาษาไหน ถึงลำบากตรากตรำสักเท่าไร แต่ดวงใจของครูจะสู้ทน จับมือไว้แล้วไปทำงานด้วยกันครับ